โชคดีนะครับปรารถนาให้ทุกคนโชคดีปรารถนาให้ทุกคนสมหวังนะครับผม
อ่ะเพชรกล้ามาเพชรกล้า
อ่า
ให้โชคลาภลูกเพจด้วยนะลูกนะขอหมุนสามตัวนะขอหมุนสามตัวสามตัวแตะข้างบนไปเลยนะลูกนะหรือก็สองตัวล่างก็ได้แต่เราจะหมุนสามตัวนะลูกนะให้พี่เดหมุนตรงๆนะคะ เอาพี่เดหมุนเป็นแล้วเนาะหมุนเซียนแล้วเดี๋ยวนี้ออกไปก่อน นะอ่า
ก้าอยู่ในมือพี่นะลูกนะ อยู่ในมือพี่นะเพชรก้านะ ขอตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรก้า วันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะเพชรก้านะ ให้เหลือทุกคนนะเพชรก้านะ ให้ทุกคน มีโชคให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนา ทุกคนรอคอยความหวังจากเพชรก้านะลูกนะให้เขาได้มีเงินใช้ให้เขาได้มีเงินเที่ยวปีใหม่ให้เขาได้มีเงินได้ใช้หนี้ใช้สินของเขานะลูกนะเพชรก้านะ ลูกแรกมาแล้วครับ ลูกแรกมาแล้วนะครับ อ่า เอาล่ะครับลูกที่หนึ่งมาแล้วนะครับลูกที่หนึ่งมาแล้วนะครับอ่าใครอยากเห็นขอหัวใจนะครับใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยนะครับ อ่าลูกที่หนึ่งมาแล้วนะครับและลูกแรกนะครับก็คือเลข เลข
อ๋อ
เลขนี้ครับ
มาแล้วนานๆเจอกันที
นะครับลูกแรกคือเลขนี้นะครับเลขแรกคือเลขนี้นะครับเอาละ
เลขศูนย์ นะคะ
เอาละครับเลขแรกก็คือเลขนี้นะครับเลขแรกก็คือเลขนี้นะครับใครเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนลูกต่อไปนะครับเราจะหมุนลูกต่อไปนะครับเอาละ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดแชร์ให้กันด้วยนะครับอ่างวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราจะเป็นการเสี่ยงทายหมุนปิงปองนะครับเพื่อให้แนวทาง นะครับประจำงวดที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ เอาล่ะครับลูกแรกนะครับใครชอบบ้างนะครับถ้าใครชอบขอหัวใจหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า แล้วลูกที่สองลูกที่สามเป็นเลขอะไรนะครับ อ่า อ่าเพชรก้า งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะลูกนะ ออกอะไร ขอตรงๆแม่นๆนะเพชรก้านะ ขอตรงๆแม่นๆนะลูกนะ นะครับ ลูกที่สองมาแล้วครับ ลูกที่สองมาแล้วนะ เอาล่ะลูกที่สองมาแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลูกแรกนะที่หมุนได้นะครับเอาไว้ข้างบนก่อนเนาะนี่คือลูกแรกนะครับหมุนได้เลขนี้นะครับคือเลขศูนย์นะ นะและลูกที่สองคือเลขอะไรลูกที่สองคือเลขอะไรลูกที่สองก็คือเลข เอาล่ะนะครับลูกที่สองก็คือเลข <laughs> แชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปด้วยนะเออใครเพิ่งเข้ามาใหม่แชร์ไปด้วยนะครับ เห็นสองลูกแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับแล้วก็เห็นสามลูกแล้วก็อย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวช่วงท้ายของคลิปนี้เราจะตีความให้นะครับว่า เอ๊ะ เลขที่น่าสนใจนะครับเลขที่น่าสนใจคือเลขอะไรนะครับและลูกที่สองก็คือเลข
นี่กดเลยค่ะ อ่า ว้าว
เลขนี้ครับ เลขนี้ครับ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เลขที่สองคือเลขนี้นะครับ
แต่เราจะหมุนสามตัวนะเราจะหมุนสามเลขนะคะ
อ่า ครับลูกที่สองก็คือเลขนี้นะครับเลขที่สองก็คือเลขนี้นะครับ เอาละครับ เอาละทีนี้ลูกที่สามนะครับ สำคัญนะครับสำคัญลูกที่สามเพราะอะไรเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับเสี่ยงทายหมุนปิงปองได้ห้าสามแปดนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนส่วนบุคคลส่วนตัวนะครับผมมองว่า เลขสองตัวท้ายเนี่ยสำคัญเพราะว่าขนาดผมซื้อลอตเตอรี่สามแปดนะครับตามลูกปิงปองที่หมุนสองตัวท้ายได้สามแปดก็ออกสามแปดนะครับเพราะฉะนั้นเอ๊ะครั้งนี้นะครับ ศูนย์ห้าเอ๊ะห้าห้าจะ คู่กับอะไรห้าอะไรดีนะครับส่งกำลังแรงใจนะครับส่งกำลังแรงใจนะครับเข้ามาให้กันได้นะครับผมนะ ต้อนรับส่งท้ายปีเก่านะลูกนะ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เห็นแล้วคอนเทนต์แล้ว
มาแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ ไว้ข้างบนนะที่หมุนได้เลขเลขศูนย์เนาะอ่าและอันนี้เนาะ เอาล่ะนะครับเอาล่ะ เอาล่ะ ครั้งนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ นะครับเสี่ยงทายหมุนปิงปองนะครับเพจเพชรกล้าเดชนำโชค นะครับ เพจแท้นะครับคนติดตาม สามแสน นะครับและลูกที่สามนะครับก็คือเลข หืม นี่ครับ
จะมาเบิ้ลเหรอ
เลขนี้นะครับเอาล่ะเลขนี้นะครับ เลขนี้นะเอาล่ะ
จะมาเบิ้ลไหมพี่เดย์
นะ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะ ตีความนะครับว่าจะหมายถึงเลขอะไรนะครับเอาล่ะครับ เอาล่ะครับก็อยากจะบอกว่าไม่มีใครรู้นะครับว่า ลอตเตอรี่หรือที่เราเรียกว่าหวยเนี่ยจะออกเลขอะไรนะครับเราให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเหมือนที่ผมย้ำตอนแรกนะครับก็คือให้เราจักให้เรารู้จักทำมาหากินนะครับให้เรารู้จักทำมาหากินก่อนนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภนะครับเป็นเรื่องของดวงนะครับแต่อย่างไรก็ดีขอก็ขอให้ทุกคนโชคดีเราก็ เสี่ยงทายหมุนปิงปองเนี่ยเพื่อให้แนวทางก็ปรารถนาให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วครั้งนี้นะครับอ่าครั้งนี้นะครับก็หลายคนยังไม่รู้นะครับน้องเพชรกล้าเกิดวันที่แปดธันวาคมอ่าครั้งนี้ก็ครบรอบยี่สิบปีนะครับครบรอบยี่สิบปีนะครับที่เลี้ยงน้องเพชรกล้ามานะครับเพราะฉะนั้นเอ๊ะ หรือสองศูนย์จะมาไหมศูนย์สองสองศูนย์จะมาไหม
ใช่เพราะว่า ทอฝันเลี้ยงน้องเพชรกล้ามาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ
ครับ
ตอนนี้ปีหกเจ็ดนะคะถ้าวันที่แปดธันวาก็ครบรอบยี่สิบปีพอดีเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วเราก็หมุนได้ศูนย์ห้าห้า
ใช่
หรือศูนย์สองสองนั่นเองนะคะเพราะห้ากับสองคล้ายกันนี่ นี่จะมองเป็นห้าศูนย์สองศูนย์ก็ได้นะ นะคะนี่จะมองเป็นห้าศูนย์สองศูนย์ก็ได้ ยี่สิบปีห้าสิบปีนะคะเลขคล้ายกันสองกับห้าเลขคล้ายกันบางทีห้าสองตัวเนี่ยจะรวมเป็นตัวเดียวก็ได้เนาะน้องอาจจะให้ดูแค่นี้ก็ได้เนาะห้าศูนย์สองศูนย์นะคะโอ้มาแค่นี้ดีๆเลย อ่าเราว่าอย่าลืมเติมหางเลขศูนย์เป็นเลขหกเลขเก้าอาจจะเป็นห้าหกห้าเก้าได้อีกนะคะแล้วก็ห้าเป็นสองก็เป็น สองหกสองเก้าห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์สองศูนย์ได้หมดศูนย์ยังเป็นสี่ได้อีกนะคะเป็นห้าสี่สองสี่ที่คราวนี้เราต้องมาดูว่าทอฝันจะวิเคราะห์ออกมาเป็นเลขอะไรนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าพี่เดชเป็นคนเปิดนะ
ครับผมแล้วก็ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการออกสลากลอตเตอรี่เนี่ยออกสลากสัญจรนะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็พี่น้องชาวเชียงใหม่และพี่น้องทุกๆคนนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเอาล่ะ
นะ เปิดเลยวันนี้น้องมา
เดี๋ยวมาดูกันครับ
กับตุ๊กตาหมา
เดี๋ยวดูกันครับว่าครั้งนี้นะครับ ได้เลขอะไรนะครับได้เลขอะไรนะครับมาเลยครับ มาเลยนะครับเพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับแนวทางนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าเหมือนปิงปองได้ศูนย์ห้าห้านะครับศูนย์ห้าห้านะครับตีความนะครับตีความเลขแรกก็คือศูนย์สองนะครับศูนย์สองก็มาจากยี่สิบปีนะครบรอบน้องเพชรกล้านะครับอ่ายี่สิบปีนะครับ
แล้วก็มาจากเลขปิงปองด้วยแหละศูนย์สองศูนย์ห้าเนี่ยนะคะ
ครับเลขต่อมาครับก็คือหกห้าเก้าห้า นะครับหกสองเก้าสองนะครับ แล้วก็ห้าแปดนะครับห้าแปดก็คืองวดที่แล้วนะครับก็ยังก็ยังตามอยู่นะครับเพราะว่า
ที่เราหมุนได้ห้าสามแปดมันออกสามแปดไปแล้วแต่ห้าแปดยังไม่ออก
ก็คือห้าแปดนะครับก็คือตามงวดที่ที่แล้วนะครับต่อไปศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับสี่สอง สองห้า และสองสองนะครับอ่า ก็ให้แนวทางไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนะครับใครชอบหมดก็ซื้อลอตเตอรี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครชอบเลขไหนนะครับก็เรียกเอานะครับแต่อย่างไรก็ดีก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ใช่ อ่ะถ้าเป็นพี่เดนี่ทอฟันวงกลมที่ทอฟันชอบแล้วห้าวงกลมแล้วดอกจันไว้ด้วย นะคะแต่เป็นพี่เดเนี่ย ชอบอะไรคะ
เอ่อถ้าเป็น
อ่ะสมมติว่าเล่นได้สามตัว
ถ้าเป็น
สามวงกลม
เลขที่พี่เดรักนะครับเลขที่พี่เดรักนะครับก็จะเป็นอ่าศูนย์สองนะครับศูนย์สอง อ่า เก้าสอง นะครับ แล้วก็ สองห้าครับ
สองห้าเนาะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นห้าห้าก็หมายความว่าเลขห้า
อ่า อ๋อห้าสองตัว
เลขห้าสองตัวเพราะว่าเราเคยหมุนได้หนึ่งสี่สองยังออกสี่สี่เลยนะเป็นงวดที่พี่เดแบบไม่ได้เอะใจแล้วก็เฮ้ยสี่สองก็คือสี่สองตัวนี่ว่าครั้งนี้ห้าสองตัวมันก็อาจจะกลับมาเป็นสองห้าห้าสองก็ได้นะครับ
อ่า ถ้าเป็นสามตัวแตกดีเลยนะศูนย์ห้าห้า
โอ้ขอให้มันออกเถอะครับขอให้มันออกเถอะครับเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยออกออกหามแต่มันออกเบิ้ลหน้าก็คือสองสองหนึ่งใช่ไหมครับออกสอง
นะ ศูนย์ห้าห้า อืม
สองสองหนึ่งงวดนี้ก็อาจจะเป็นศูนย์ห้าห้าก็ได้
อาจจะเป็นศูนย์สองสอง
ใครจะไปรู้นะครับ
ศูนย์ห้าห้า
อ่าใครจะไปรู้อาจจะออกตรงๆนี้เลยก็ได้นะครับ
ส่วนสี่สองเนี่ยทอฟันแพงศูนย์เป็นสี่แล้ว ห้าเป็นสองนะเป็นสี่ห้าสี่สองแต่สี่ห้าทอฟันไม่เขียนเพราะไม่ชอบก็เขียนแต่สี่สองนะคะอ่าแล้วนี่ก็คือเลขปิงปอง
ครับผม
ขอให้ถูกแล้วกัน ขอให้ถูกแล้วกันนะคะ นะทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ทั้ง YouTube และเพจ Facebook ด้วยนะคะ capture หน้าจอไปด้วยนะเลขงวดเนี้ยเขียนเยอะกว่างวดที่แล้วนะแต่ยังไงก็ไปเลือกเลขที่ชอบนะคะหรืออาจจะมาเบิ้ลศูนย์จะมาหรือเปล่าหรืออาจจะมาเบิ้ลสองสองห้าห้าหรือศูนย์สองศูนย์ห้าแต่ที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมเขียนเป็นอันแรกแล้วนะคะคือศูนย์สองครบรอบยี่สิบปีเพชรกล้าเด็กชัยนำโชคงวดที่แล้วออกยี่สิบเอ็ดงวดนี้อาจจะออกยี่สิบก็ได้ นะคะงวดที่แล้วออกสองสองหนึ่งงวดนี้อาจจะออกสองสองศูนย์ก็ได้นะคะอ่านะยี่สิบปีเพชรกล้าสามตัวแตกไปเลยนะคะห้าห้าศูนย์สองสองศูนย์ไปเลยนะขอให้รวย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 นะคะโชคดีนะคะ